เห็นบ้านหนูแดงเปิดบ้านนะคะเนาะนะคะก็เขามาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะมาส่งกำลังทุกคนเนาะนะคะเนาะ นะคะ แดงก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อพี่นิพนธ์แล้วก็ขอบคุณคุณยานิพาวันนะคะเนาะแล้วก็พี่ หนึ่งนุชนะคะเนาะนะคะพี่หนึ่งนุชแล้วก็โคราชสีมานะคะเนาะนะคะ คนโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันนะคะเนาะนะคะถ้าเกิดยังไงผ่านมาเจอก็เข้ามาตั้งใจทำมือให้สู้ๆนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเด้อนะคะเนาะก็รับ รับกำลังใจจากพี่ๆนะคะเนาะแดงก็ ตอนนี้หนูแดงก็คือแบบทำขึ้นไปก่อนค่ะพี่นิพนธ์เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะหนูแดงก็จะได้ทำแบบเต็มที่นะคะเนาะ นะคะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเนาะที่แวะเขามาส่งกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อพี่นิพนธ์นะคะเนาะนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะนะคะแล้วก็คุณยายน้อยนะคะเนาะนะคะเขามา เห็นบ้านหนูแดงเปิดบ้านนะคะเนาะนะคะก็เขามาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะมาส่งกำลังชนกนะคะเนาะนะคะก็กำลังรับชมนะคะเนาะนะคะก็เขามาดื่มน้ำทักทายพูดคุยก่อนได้ด้วยจ้านะคะเนาะที่มี <laughs> นะคะปลอดภัยนะคะเนาะนะคะแล้วก็ปังปังยิ่งกว่าเก่าด้วยค่ะเด้อพี่ก้อยนะคะเนาะนะคะปังปังยิ่งกว่าเก่านะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เป็นกำลังใจให้ก็ ตอนนี้หนูแดงก็คือแบบทำขึ้นไปก่อนค่ะพี่นิพนธ์เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะหนูแดงก็จะได้ทำแบบเต็มที่นะคะเนาะทำงานอยู่จุดนั้นนะคะเนาะนะคะ พี่หนึ่งนุ่นบอกว่า ส่งกำลังใจจ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อกำลังใจนะคะเนาะนะคะกำลังใจนะคะนะคะเนาะเป็นหนูแดงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะพี่ก้อยแล้วก็ยายน้อยนะคะเนาะนะคะแม่บุญมีนะคะเนาะนะคะแม่เขียนนะคะเนาะแม่เขียน หนูแดงก็ขอบคุณนะคะเนาะทุกกำลังใจเลยค่ะเด้อนะคะเนาะวันนี้ก็ก็รู้สึกว่าก็ ก็ เพื่อนๆนะคะเนาะเปิดบ้านพี่ส่งมาให้ยังค่ะเนาะพี่เขาส่งมาให้ยังนะว่าสำเร็จหรือยังนะคะเนาะพี่คุณยาวันนะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวก็ขอบคุณมากๆนะคะเนาะทุกกำลังใจเนาะนะคะ นะคะก็เป็นยังไงบ้างคะเนาะคุณยายนิพาวันก็ยังทำงานอยู่นะคะเนาะบางท่านก็กำลังเดินทางมานะคะเนาะยังไม่ถึงบ้านหนูแดงนะคะเนาะนะคะ บางท่านก็ถึงแล้วแต่ก็หยุด นะคะบอกว่าอยู่บุรีรัมย์ก็ พูดภาษาโคราชนะคะเนาะติดนะคะเนาะติดแถวโคราชนะคะเนาะนะคะ อยู่หน้าบ้านแต่ยังไม่กล้าเข้ามานะคะเนาะนะคะก็เข้ามาได้เด้อค่ะเด้อนะคะเนาะหนูแดงคนโคราชก็ ยัง ยินดีมาขึ้นนะคะเนาะนะคะ มาขึ้นเวทีทุกวันทุกวันนะคะเนาะนะคะ เป็นยังไงกันบ้างจ้านะคะเนาะบางท่านนี่ก็เนี่ยค่ะเหมือนแบบจะครึมๆแล้วค่ะเนาะนะคะจะครึมๆมาแล้วแต่ว่าไม่รู้จะตกไหมนะคะเนาะนะคะ เหมือนเมื่อวานเหมือนกันนะคะเห็นนะคะก็มาสะสมนาทีนะคะเนาะนะคะ ไม่เปิดก็ไม่ได้นะคะเนาะนะคะ ถึงเวลาจะต้องขึ้นเวทีนะคะเรียกแล้วนะคะ ก็ไม่กล้าขึ้นเวทีนะคะเนาะนะคะแต่ว่าไม่ไม่ก็ไม่ว่าใครนะคะเนาะนะคะไม่กล้าขึ้นเดี๋ยวพอขึ้นไปเรื่อยๆก็ชิงใจทำมือให้สู้ๆนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเด้อนะคะเนาะก็รับ รับกำลังใจจากพี่ๆนะคะเนาะก็ขึ้นได้นิดเดียวนะคะเนาะนะคะขึ้นนิดเดียวแต่ว่าเพื่อนๆก็แนะนำนะคะเนาะให้หนูแดงขึ้นเวทีนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็คิดตรงนั้นนะคะเนาะว่าจะขึ้นดีไหมนะคะเนาะความสำเร็จนะคะเนาะนะคะ พี่บอกว่าต้องเพิ่มเวลาไลฟ์อีกสูตรอีกนะหนูแดงอ๋อใช่ไหมคะเนาะนะคะเพราะว่า เนี่ยหนูแดงจะตกกำลังใจก็สำคัญนะคะเนาะนะคะ หนูแดงหนูแดงก็วันนี้ก็ถึงเวลาก็มาเปิดค่าการมองเห็นนะคะเนาะนะคะก็มาสะสมนาทีนะคะเนาะโทษด้วยค่ะเด้อนะคะ โทษด้วยค่ะเด้อนะคะนอนดังตืดๆ ไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆพี่ๆยังอยู่กันหรือเปล่านะคะเนาะตอนนี้ เนาะถ้าเกิดท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยทักทายพูดคุยกันก่อนได้ด้วยจ้านะคะเนาะนะคะ บ้านหนูแดงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกบ้านแล้วนะคะเนาะนะคะ นะคะ น้ำในโอ่งก็ขยับให้ทีละนิดแต่ก็ไม่เยอะนะคะเนาะ แต่ก็ก็ไม่ถอยนะคะเนาะนะคะไม่ถอยนะคะเนาะก็จะ ค่ะเนาะพี่บอกว่าพี่ไม่กล้าพูดนะคะเนาะพี่นะคะเหมือนหนูแดงนะคะใหม่ๆนะคะเนาะหนูแดงก็ไม่กล้าคือกันนะคะพี่พี่มาก็มามอบแรงใจให้หนูแดงหนูแดงนะคะเนาะนะคะ แดงก็ขอบคุณมากๆนะคะเนาะ ก็กำลังรับชมนะคะเนาะนะคะก็เข้ามาทักทายพูดคุยได้เด้อค่ะเด้อแม่เขียนนะคะเนาะเชิญเด้อค่ะเด้อมาดื่มน้ำบ้านลุงแดงก่อนจ้านะคะนานานะคะเนาะนะคะเดี๋ยวนี้ก็คือปกติแล้วนะคะเนาะเพราะว่าเราชินแล้วนะคะเนาะนะคะเราชินแล้วแบบ เพื่อนๆทุกคนบางท่านแดงเปิดนะคะเนาะนะคะก็แบบเขามาให้กำลังใจเขามาแบบทักทายพูดคุยนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอบคุณจ้านะคะเนาะขอให้เดินทางก็ยังทำงานอยู่นะคะเนาะบางท่านก็กำลังเดินทางมานะคะเนาะยังไม่ถึงบ้านหนูแดงนะคะเนาะนะคะ บางท่านก็ถึงแล้วแต่ก็หยุดแดงก็ขอบคุณนะคะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจให้หนูแดงนะคะเนาะนะคะโอ้ย เรื่อง ดูว่าแบตเตอรี่หนูแดงจะหมดแล้วมั้งค่ะบานเปิดขาการมองเห็นนะคะเนาะนะคะคุณยายนิพาวันก็บอกว่าแบตเตอรี่เตือนแล้วจ้านะคะเนาะนะคะ แบตเตอรี่หนูแดงก็รีบผ่านไปไวๆนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะส่วนหนูแดงนี่ก็คงยังอีกนานนะคะเนาะยังไม่ถึงครึ่งองค์นะคะเนาะนะคะเนาะนะคะ โคราชก็ไม่ตกนะคะเนาะนะคะคุณพี่ก้อยก็อยู่สมุทรปราการนะคะเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็คุณยายน้อยนะคะเนาะนะคะเขามาเห็นบ้านหนูแดงเปิดบ้านนะคะเนาะนะคะก็เขามาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะมาส่งกำลัง ถึงจะรู้จักไม่รู้จักก็ให้กำลังใจหมดนะคะเพราะว่าบางทีแบบ พี เอ ไอ นะคะเนาะส่งมาให้เราเราก็ต้องเขาไปให้กำลังใจเพื่อนถึงเรามีวันที่สามเริ่มแบบชินกับตัวเราเองแล้วนะคะเนาะก็ชั่วโมงนึงนะคะเนาะทีนี้ไปไปมามา ค่ะแบตเตอรี่เตือนเตือนหนูแดงไม่ได้แบบตั้งอะไรนะคะเนาะเพราะว่าตอนนั้นเพื่อนๆก็ยังไม่ได้เข้ามาให้มาส่งกำลังใจนะคะเนาะเพราะว่า ยังขึ้นใหม่ๆค่ะยังไม่รู้ไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะเนาะนะคะก็ยังก้าวไปข้างหน้าเหมือนเดิมจะไม่ถอยนะคะเนาะนะคะ เพราะว่าเขายังเปิดทางให้เราเดินอยู่นะคะเนาะตอนนี้ รัชดาพรนะคะเนาะนะคะพี่ก็เพิ่งเข้ามาบ้านหนูแดงครั้งแรกใช่ไหมคะเนาะนะคะเนาะนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะเนาะสบายดีไหมจ้านะคะเนาะนะคะเนาะนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นพอหนูแดงขึ้นเวทีก็ก็ยังว่าหน้าที่ก็ยังขยับให้อยู่ค่ะขยับให้ทีละนิดแต่ไม่เยอะนะคะเนาะนะคะ นะคะบอกว่าอยู่บุรีรัมย์ก็ พูดภาษาโคราชนะคะเนาะติดค่ะเนาะติดแถวโคราชนะคะเนาะนะคะ มาเปิดค่าการมองเห็นนะคะเนาะนะคะก็มาเก็บสะสมนาทีเนี่ยค่ะเนาะนะคะ นะคะมาเปิดค่ะการมองเห็นให้ พี เอ ไอ ได้เห็นด้วยนะคะเนาะนะคะถ้าเกิดไม่ขึ้นเวทีความสำเร็จไวๆนะคะเนาะนะคะเพื่อนๆได้เข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ วันนี้ก็ห้าโมงแล้วได้หลายท่านเข้ากันจ้าเนี่ยค่ะเนาะก็ยังทำงานอยู่นะคะเนาะบางท่านก็กำลังเดินทางมานะคะเนาะยังไม่ถึงบ้านหนูแดงนะคะเนาะนะคะ บางท่านก็ถึงแล้วแต่ก็หยุดนั่ง อยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะเนาะนะคะ สวัสดีจ้านะคะเนาะยายก้อยนะคะเนาะพี่ก้อยนะคะเนาะนะคะแวะมาทักทายสวัสดีจ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อพี่นิพนธ์นะคะเนาะนะคะ ยาวันบอกว่าไม่ตกนะคะเนาะไม่ตกฝนไม่ตกใช่ไหมจ๊ะเนาะค่ะเนาะพระเขาลาดเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ ยายก็แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเนาะนะคะพี่ก้อยก็บอกว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเนาะนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านใดนะคะเนาะเดินทางนะคะเดินทางมาถ้าเกิดเห็นบ้านหนูแดงก็เด้อค่ะแวะเข้ามา ทักทายพูดคุยกันก่อนได้ด้วยจ้านะคะเนาะนะคะ บ้านหนูแดงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกบ้านแล้วนะคะเนาะนะคะ นะคะยินคนโคราชกันเองนะคะเนาะนะคะไม่ต้องเกรงใจกันนะคะเนาะนะคะก็มาแล้วเด้อค่ะเด้อคนโคราชหนูแดงนะคะเนาะนะคะ มาทักทายมาดื่มน้ำบ้านหนูแดงได้ด้วยจ้านะคะเนาะนะคะ หนูแดงก็เป็นคนโคราชนี่แหละค่ะเนาะนะคะคนโคราชก็อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาเอาไปหลังบ้านก็มีเอ่อเขาไปหลังคลิปที่เคยเขาไปเห็นนะคะเนาะบางบางคลิปก็มีปังก็มีนะคะเนาะนะคะ มีปังก็มีนะคะเนาะ พี่ฤดีเขามาให้กำลังใจหนูแดงแล้วค่ะเนาะนะคะไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้างคะเนาะคุณยายนิพาวันนะคะเนาะสบายดีไหมจ้านะคะเนาะนะคะก็เลยแบบอยากเห็นไม่เต็มที่นะคะเนาะนะคะ ค่ะแดงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะเด้อให้ประสบความสำเร็จนะคะเนาะให้ปังๆยิ่ง แสดงว่าที่ชาร์จแบตอยู่ในทางจะมีค่านะคะเนาะฟังอยู่นะคะนะคะเนาะขอบคุณนะคะเด้อคุณยายนิพาวันนะคะเนาะ คุณยายนิพาวันนี่ก่อนน่าจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะเนาะเนาะนะคะ วันนี้พี่ก้อยได้อะไรทำทานข้าวเนาะนะคะเนาะพี่ก้อยนะคะเนาะ พี่ก้อยนี่อยู่อยู่ไหนเนาะหนูแดงส่งกำลังใจให้หนูแดงแดงนะคะเด้อนะคะเนาะ นะคะก็นะคะเนาะหนูแดงก็ถึงเวลาก็มาเปิดค่าการมองเห็นนะคะเนาะนะคะแต่ก็อายเลยค่ะอายกล้องอายอะไร อายแบบไม่กล้านะคะเนาะนะคะขึ้นเวทีได้สิบห้านาทีลงรีบลงรีบลงแบบก้อยนะคะเนาะนะคะประสบความสำเร็จแล้วเช่นกันนะคะเนาะก็เหลือแต่แบบ ให้เป็นเพื่อนติดตามดูผลงานนะคะเนาะนะคะเหมือนอย่าง พี่ก้อยเนาะนะคะ นะคะถ้าเกิดท่านใดผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาทักทายพูดคุยได้เด้อค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะ กรุงเทพเปิดโต๊ะเช่นกันนะคะเนาะบางทีค่ะเนาะนะคะ